เออบันไดก็ไม่ดีนะ บันไดจะหัก อ้าวเจริญพร อ้าวเจริญพรยาย จ้ะ อยู่สองคนเหรอ
สองคน
โอ้โหกลางวันร้อนนะเนี่ย ร้อนไหมยาย เออ เออบันไดก็จะหักนะยาย แล้วแล้วขึ้นได้เหรอเนี่ย
ได้ได้ได้
ตอนนั้นขึ้นได้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ลำบากนะ
จ้ะ
เออ
ตอนนี้ลงนี่นี่ลุกไม่ได้แล้ว
ตอนนี้นะ
ตอนนี้เดินยังเดินไม่ได้
เอออ๋อยายเดินไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้ที่ที่ล้มอ่ะที่ล้มปากประตูนู่น
อืมแล้วถัดเอาเหรอ
ตอนนี้ก็ถัดเอา
เหรอ อายุเท่าไหร่นะยาย
แปดสิบแปดสิบสอง
แปดสิบสองเหรอแล้วยายล่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดสิบแปดอ๋อเป็นพี่น้องกันนะ
พี่น้องกัน
อ๋อและยายไม่มีลูกมีหลานไม่มีครอบครัวนะ
ไม่ครอบครัวไม่มีลูกหลานมี
อ๋อแต่แต่ไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่ได้อยู่ด้วย
อ๋อยายก็อยู่กันสองคนเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ และ ยายทำมาหากินยังไงอะ
ก็
ทำอะไรกินน่ะ
ก็ตอนนั้นตอนนั้นสีข้าวตอนรุ่นรุ่นเก็บข้าว
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ดองผักขาย
อ๋อ
เก็บผักเก็บผักขายและดอง
อ๋อเก็บผักในในสวนในนา
ในในกลางทุ่งตามนู่นน่ะ
แล้วก็มาขาย
แล้วมาดองขาย
อ๋อ แล้วได้บงได้บัตรอะไรบ้างไหม
บัตร
คนแก่ได้ไหม
ได้
เงินคนแก่ได้นะ
ได้ได้ได้จ้ะ
ได้บัตรประชารัฐมีได้ไหมประชารัฐ
ไม่ได้เขาเขาว่าเขาว่ามีมีมีไร่มีนาเล็กน้อยเขาไม่ให้เขาบอกไม่ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ก็มีคนแก่นะ
คนแก่
อ๋อก็ใช้จ่ายคนแก่นะ
จ้ะ
อ๋อ นี่อาตมาก็รู้จักนะโยมนะ
รู้รู้ไปอยู่วัดรู้รู้
ก็ มาทำกิจกรรมก็คือโครงการปฏิบัติธรรมวันอาทิตย์ปันน้ำใจ ปันน้ำใจก็คือการมีเอาสิ่งเอาสิ่งของมามอบให้ นะก็อาตมาก็ได้รับรายงานจากอสมนะ มาเยี่ยมแล้วก็บอกว่ายายสองคนเนี่ยอยู่กันสองคนนะก็หากินกันอยู่สองคน ก็ เหมาะสมที่จะได้รับการช่วยเหลือ นะก็วันนี้ก็เลยมีสิ่งของมาให้นะยายนะ อ่ายายเดี๋ยววันนี้ฉันต้องมีของมาให้ยายหน่อยนะอ่าเอามีของอ่าเอาของมาเอาของมา ส่งของมาเอาข้าวสารมาก่อนสองถุงสองถุง เอาข้าวสารมาเอาข้าวหอมมะลินะยายนะอ่าข้าวหอมมะลิ สองถุง อ้าว เอาเอามาอีกถุงหนึ่งเป็นเป็นเป็นสามไปเลยยายได้กินนานๆนะ อ่าเป็นสามถุงไปเลย เอาเอามาน้ำ เอาน้ำยายน้ำ น้ำมาสี่แพ็คเลยคนละสองแพ็ค น้ำมา เอาน้ำมาเอาของอื่นมา อะไรไข่นะยายนะ ไข่ไก่นะยายนะอ่าไข่ไก่ อ่าบะหมี่นะอ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็มาม่า อ่าน้ำมัน นะน้ำมันนะยายนะ น้ำมันพืชน้ำปลา นะยายอ่าซอส ซอส อ่า ผงซักฟอก ยายซักเองไหมเนี่ย
ซักเอง
อ่าซักเองนะเอาห่อใหญ่ไปเลยนะ อ่าห่อใหญ่ไปเลย เอาแป้ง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 นะแป้ง น้ำตาลน้ำตาล นะน้ำตาลเอาไป อ่า น้ำยาล้างจานนะยายนะ น้ำยาล้างจาน นี่ก็เป็นยาสีฟัน สบู่ สบู่นะยายนะ อ่าอันนี้เป็นกุ้งเชียง กุ้งเชียงนี่ถุงละโลเลยนะ อย่างอันนี้เป็นกุ้งเชียงอย่างดีนะยายนะ นะกุ้งเชียงอย่างดีเลยนะ อ้าวนม นี่ ยายสองคนกินนมและได้บำรุงเลยนะ ได้ได้แข็งแรงได้กระดูกได้แข็งแรงนะ เอาไปลังหนึ่งเลยนะ เอาไปลังหนึ่งเอา เอามาเอาเอามา อ่า อันนี้เป็นขนมนะยายนะ อ่ะขนมมา อ่ะ ขนมมาขนมมา ยายเอาขนมไม่กินนะอ่ะขนมมา อ๋อเยอะไหมยาย
เยอะเยอะ
เยอะเลยนะ เอออ่ะอ่ะสตังค์มาเนี่ย มีสตังค์ให้ยายด้วยนะยายได้เอาไว้ใช้นะ ให้ตังค์ยายไว้หนึ่งพันนะ อ่ายายรับไว้อ่ะแบมือแบมืออ่ะแบมือรับนะ อ่าจ้ะ เนี่ยยายมีพัดลมตัวเดียวเหรอเนี่ยเอาพัดลมให้ตัวหนึ่งนะ
จ้าจ้า
อ่าเอาพัดลมมา
เอา
เอาเอาพัดลมให้ยายหน่อย
ตั้งไหนยาย
อ่านี่
ตั้ง
ข้างโน้นข้างหลังข้างโน้นเลย อ่าข้างหลังเลยตั้งข้างหลังเลย อ่าเอาไว้ใช้ตัวใหญ่เลยนะยายนะ ใหญ่จะได้จะได้ไม่ร้อนมากดูแล้วร้อนจังนะยายนะ
ร้อน
ต้องเสียบกันยาย
แต่กลางวันไม่ได้ค่อยเข้าไม่ค่อยนั่งในบ้านหรอกออกมาข้างนอก
โอ้โหยาย เย็นสองคนเลยยาย เย็นสองคนสามคนเลยยาย
อ่าเย็นไหมยาย
เย็นเย็น
อ่าเย็นนะอ่า อ่านั้น ยายก็ ใช้ไปนะอ่าไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อของนะ อ่าละวันนี้อาตมากลับก่อนนะยายนะ
จ้ะ
เอาไม่เอาอะไรให้เขามั่ง
อะไรล่ะมีอะไรมีอะไรให้พูดดิเอาอะไรให้อ่ะมีอะไรล่ะมีแต่ที่ดินนี่ให้ก็เปล่าล่ะที่บ้านเนี่ย
มีแต่ตังค์แต่ให้มา
ตังค์ให้มีแต่มีแต่ตังค์ให้
ให้พรหน่อย
ให้พรอ่ะ ให้ให้อายุมั่นฝันยืนอย่าเจ็บอย่าจนให้รวยรวยแทงหวยให้ถูก
จ้า